ตอนนี้ไม้ไม้นี่มันระยะห่างมันมันสองคูณสองเมตร
ครับ
ที่จะเอาออกให้เป็นหกคูณหก หกคูณหกก็คือหมายถึงว่าเอาออกสองต้นเลย
หมายถึงเอาสมมติสามต้นเคียงกันอยู่สี่พี่จะเอาต้นต้นกลางออกบ่
นี่ สองแม่นครับเอาสองต้นกลางออกเลย
เอาสองต้นกลางออกเอาออกแค่ยังพี่
เออมัน เพื่อขยายลำต้นเหรอครับตอนนี้เพื่อขยายลำต้นให้ให้แต่ละต้นนี่มันได้รับแสงได้รับแสงเต็มที่
อืม
มันจะเฮ็ดให้ลำต้นใหญ่
อืม
ตอนนี้เฮาเฮามีแผนใหม่แล้วก็คือเฮาอยากจะขายต้นได้บัดนี้บ่แม่นแค่ปลูกป่าอย่างเดียว
ครับ อยากขายต้นมัน
แม่นอยากขายต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเฮ็ดให้ต้นไม้ต้นใหญ่น่ะคือถ้าอยู่จังซี่สองคูณสองนี่สี่สิบปีห้าสิบปีมันก็บ่ใหญ่
ครับ
มันสิได้แต่ความยาวยาวขึ้นไปเต็มที่มันก็หยุดบัดนี้ต้นน้อยๆซ้ำซ้ำนี่ครับมันบ่มีคนซื้อหรอกบ่มีคนซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮาสิได้แค่ปลูกป่าอย่างเดียว
อ๋อ
เฮาสิขายต้นบ่ได้บัดนี้นี่มันห่างกันการสังเคราะห์แสงมันดีขึ้นพุ่นล่ะเฮาไปเว้าถึงอีกสามสิบปีเลยเด้บัดนี้ต้นมันก็สิใหญ่
อ๋อ
เออจังซี่บ่แม่นว่าแต่ว่าเฮาสิขายหยังในช่วงปีหน้านี่พี่คือจะจะล้อมล้อมออกเลยครับล้อมยกขึ้นไปเลยอ่า
ครับ ล้อมยกขึ้น เอาไปปลูกหม่องใหม่จังซี่นะ
แม่นล้อม แม่นครับ
อ๋อ หรือว่าขายขายต่อจังซี่นะ
แม่นครับ
<laughs>
เขาเรียกว่าขุดล้อมไม้ล้อมน่ะ
อ๋อไม้ล้อม
ไม้ล้อมแต่ว่าดูก่อนว่าจะมีคนซื้อบ่
อืม
แต่ก็ต้องเดี๋ยวประกาศเรื่อยๆครับ
มันมันล้อมมันล้อมได้บ่ตายแม่นบ่
จะลองประกาศ บ่ครับไม้ไม้สิบปีนี่กำลังดีเลยข้อดีคือมันใหญ่เลยมันใหญ่เร็วมันใหญ่เลยนี่ล่ะเนาะจังซี่ว่าจะได้แล้วมันใหญ่เลยนะไปไปตัดฝุ่นแล้วมันก็ไปวางปุ่มมันก็แนมเห็นเลยใหญ่เลยบัดนี้
ครับ แล้ว แล้วเราสิมั่นใจได้จั่งใดว่าซื้อไปแล้วมันสิบ่ตายพี่
ว่า คนคนที่เขาไปปลูกเขารับประกันได้ล่ะ
อ๋อ จังจังพี่นี่คือตอนนี้คือต้องการขายอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับพี่ก็จะให้
อ๋อพี่ก็จะรับประกันว่าคันบ่เกิด
บ่ พี่คือสิบ่ลงทุนไปขุดหล้อมให้เขาแล้วก็ไปปลูกเขาปานนั้นแต่คิดว่าน่าจะให้พวกนายทุนเขามา
อ๋อ
ขุดล้อมไปเฮาแค่ทำหน้าที่ขายขายแล้วก็ตกลงราคากันว่าต้นละเท่าใดเจ้าพอใจราคาเท่าใดจังซี่นะก็เหมาไปเลยทั้งสวนจังซี่
อ๋อ ครับ อืม ครับผม เอาแต่คือผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อครับ มีมีหลายต้นนะครับนี่
มีหลายครับมีหลายแห่ง
ครับ ก็คือพี่ต้องการสิจะขุดออกนะครับ ช่วงระยะสองต้นเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ต่อแถวต่อแถวสินะครับ
ครับ
คือจังต้นนั้นมันจะมีอ่าจะเอาออกสองต้นกาอู้สองพันต้นนี่สิได้อยู่ประมาณ
เป็นพันพุ่นล่ะ
เป็นพันเนาะ
เออบ่ต่ำกว่าแปดร้อยได้เนี่ยผมว่า
เออ บอกอืม
ได้อยู่
นะครับ เอาเราคันคันพี่พี่ขายนี่พี่คิดว่าพี่สิขายยังไงเอาจังสี่เนี่ยเอา
ต้นไม้สิบ สิบสองปีเนี่ยเขาขายกัน สองพัน
ต้นละสองพันบาท
แม่นครับแต่ว่าพี่บ่ขายแพงปานนั้นหรอกเพราะว่าต้นไม้แปดปีอันนี้คือสิต้นละบ่ถึงพันหรอกครับ
อ๋อ ขายตามอายุเอา
ดูดูแขนด้วยครับต้นละบ่ถึงพันหรอก
อันนี้อันนี้ต้นอีหยังพี่เอา
ต้นพยุงครับเนี่ย
อันนี้ต้นพยุงนะครับเด้อ
ครับนี่
เอ่อ
แขน
ดวงนะครับเด้อใหญ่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 กว่าขาพี่ ใหญ่กว่าขาอีกนะครับ
ต้นละบ่ถึงพันเลยครับเนี่ย
สูงครับสูงครับอ่าต้นนี้พี่สิขายเท่าใดอ่าสมมติจะขาย
เออ โอ้แปดร้อยนี่ก็สิเอาแล้วล่ะเนี่ย
โอเคอ่าแปดร้อยนะครับ
อืม
ต้นนั้นกับพยุงเลยนะครับ
แม่นครับตัวนี้
เอาขันโมเมนต้นพยุงล่ะ สมมติสองต้นนี่เอา อันนี้ต้นยังครับพี่
ยางนา
อ่าสมมติยางหน้าเนี่ย
ยางนาปกติใหม่มันราคาถูกกว่าไม้พยุง
แม่น
พอๆกันแหละครับราคาแปดร้อยละ
กับแปดร้อยเนาะต้นน้อย
อืมเพราะว่าเขาต้องคิดถึงคนที่เขาซื้อเขาต้องไปขายต่อนำ
ครับ แปดร้อยนี่คือ มาขุดเอาเอง
แม่นครับมาขนเองมายกเองไป
มาล้อมเอาเอง ครับ
ขนเอง
ให้ทั้งสวนเลยนะครับนี่
แม่นครับ
ให้ทั้งสวนเลย
<laughs> ผู้
นะครับสามารถมาขุดเอาได้
ผู้ใดมาได้ค่าในหนาน้ำใดผู้ใดหาลูกหาลูกค้ามาได้
ครับ พี่คิดว่าอีกจักปีพี่สิได้ขายนี่นะทั้งหมดนี่ที่จะขายแบบ
ไม้ป่าส่วนใหญ่ ตีกันยังไงตามสูตรก็คือสามสิบปีพุ่นนะครับ
สามสิบปี
แม่นครับ
อ๋อครับอีก ยี่สิบสองปี นะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าจะเอามาเฮ็ดเรือนไม้ยางนาระดับยี่สิบปีมันก็เฮ็ดได้แล้ว
ถึงตอนนั้นเขายังบ่ทันเฒ่าได้เนาะพี่เนาะ
โอ้
เกษียณเจ้าของได้แล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
เฒ่า <laughs> คิดว่าเฮาตอนนี้เฮาสี่สิบหกเนาะ
ครับ
ถ้าว่าโอ้เฮาบ่ได้คิดถึงจุดเรื่องขายแล้วมั้งอายุอีกสามสิบปีนี่เฮาจะ
ให้ลูกให้หลานแล้วเนาะ
เออแม่นครับถือว่า
ให้ลูกให้หลานแล้ว
ถือว่าเฮาเฮ็ดให้ลูกแล้วล่ะให้หลานไปหรือว่าลูกหลานมันบ่ว่าจะได้เฮาก็ปลูกเพื่อให้มันคายออกซิเจนให้โลกนี่ครับ
ครับ ครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับความรู้ในการปลูกป่านะครับเนาะโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ